สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมระบบบ่อน้ำบาดาลสวนทุเรียนหลังบ้านผมเอง จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับคือระบบบ่อน้ำบาดาลที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยอันนี้นะครับเราก็จะติดใส่เขาเรียกว่า submerse นะครับ ในการดึงน้ำหรือสูบน้ำขึ้นมานั่นเอง โดยเราจะใช้ระบบไฟฟ้าในการปั่นหรือดูดน้ำขึ้นมานั่นเองนะครับ หน้าตาระบบไฟฟ้าที่เราต่อเข้ากับแผงวงจรก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นการควบคุมตัวดูดน้ำนะครับสำหรับใครที่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ แนะนำให้ต่อตรงนะครับ เพราะว่าไฟจะแรงกว่า แล้วก็จะมีประสิทธิภาพในการดูดน้ำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินท่อไปที่แทงน้ำได้เลยนะครับ เพื่อเราจะทำการดึงน้ำขึ้นไปไว้ในบนแทงนั่นเองนะครับ คือตรงนี้ที่เราระบบดูดเรานะครับ มันก็จะดึงน้ำขึ้นไปแทงอัตโนมัติเลยนะครับ แท้งเราควรสร้างแค่ 3 อันนะครับ แล้วก็ไม่ควรสร้างแบบว่าสูงเกินไปนะครับ เพราะมันจะเป็นอันตรายที่ทำให้ระเบิดได้นั่นเอง แล้วแท้งเราควรสร้างไว้ที่สูงครับ เพื่อแรงดันน้ำเวลาเราส่งลงไปมันจะได้มีประสิทธิภาพหรือว่าแรงกว่านั่นเองนะครับ เมื่อเราเดินน้ำขึ้นแท้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็วางระบบท่อเดินไปตามต้นทุเรียนที่เราต้องการได้เลยนะครับ ท่อก็จะประมาณนี้นะครับ เดินออกมาจากแท้งอีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนน้ำตรงนี้นะครับ เราไว้ใช้ยามจำเป็นที่น้ำประปาเราไม่ไหลนั่นเองนะครับ คือถ้าน้ำประปาเราไหลเราก็เปิดใส่แท้งไว้นะครับ ใส่ไว้ประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนน้ำบ่อบาดาลที่เราดูดขึ้นมา คือเราต้องเอามาพักไว้อย่างน้อยสัก1อาทิตย์นะครับ เพื่อให้ตกตะกอนหรือว่าฆ่าเชื้อก่อนนั่นเอง ส่วนท่อตรงนี้เราก็จะต่อจากน้ำประปาเข้ามา ส่วนท่อเส้นนี้ก็คือท่อที่เราต่อจากน้ำในแท้งเพื่อส่งไปตามต้นทุเรียนต่างๆครับ ที่เราได้วางระบบไว้นะครับเมื่อเราวางระบบเสร็จแล้วนะครับ เราควรใส่วาล์วไว้ที่หัวแถวนะครับ แต่ละแถวนะครับ เพื่อเราจะทำการเปิดปิดแต่ละแถวในการจ่ายน้ำนั่นเองนะครับ ในส่วนระบบท่อ 3 ทางตรงนี้ครับ เราไม่ต้องทากาวนะครับ เพื่อว่าเราจะยกย้ายไปที่อื่นได้สะดวกนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสาระความรู้ในวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ